ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอสรพิษวิทยา รายการที่จะให้ความรู้และก็คลี่คลายข้อสงสัยในประเด็นต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงูครับคราวนี้พอคลิปได้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ก็ได้มีคำถามนะครับ ถูกสอบถามเข้ามาไม่ว่าจะเป็นใน YouTube นะครับหรือว่าในเพจนะครับ ดังนั้นในวันนี้เนี่ยเราจะมาขยายความเพิ่มเติมกันนะครับ แล้วก็อธิบายข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับงูเห่าภูเขากัน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ คือประเด็นหนึ่งในคำถามที่จะขออธิบายในข้อแรกเนี่ย มีคนถามกันมานะครับว่าสรุปแล้วงูเห่าภูเขาเนี่ยเขาถูกจัดอยู่ในกลุ่มงูเห่าพ่นพิษหรือเปล่า เพราะในคลิปที่ผ่านมาของเราเนี่ยเรามีการแสดงให้เห็นพฤติกรรมของเขานะครับ ก็คือว่าเขามีพฤติกรรมในการพ่นพิษ แล้วก็จากประสบการณ์ของเราพบมา 5-6 ตัว ก็พ่นพิษทุกตัว ดังนั้นหลายคนก็เลยสงสัยว่ามันจะเป็นงูเห่าที่เขาเรียกว่าจัดอยู่ในกลุ่มพ่นพิษหรือไม่นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวจริงกัน แล้วก็ดูพฤติกรรมเขาไปพร้อมๆกัน แล้วผมจะอธิบายอีกทีนึงครับ อ่ะโอเคคุณครับ นี่แหละครับ งูเห่าภูเขานะครับ ลองดูลักษณะของเขากันนะครับ อย่างที่บอกเมื่อตอนที่แล้วนะครับ ตัวเขาจะมีสีที่ดำสนิทมาก แล้วก็ ตรงบริเวณช่วงเกล็ดเนี่ย จะเป็นออกแนวสีด้านๆ การสะท้อนแสงเนี่ยมันจะไม่เงา แบบใสคล้ายๆงูเห่าไทยนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าดูตรงช่วงบริเวณด้านหลังดอกจันนะครับ ด้านหลังคอเนี่ย จะเห็นว่าพอเขาแผ่เบี้ยเนี่ยเราจะเห็นเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ เห็นเป็นสีน้ำตาลอมน้ำส้มนะครับ คือบางตัวที่เราเห็นเนี่ย สีอ่อนๆที่เป็นสีน้ำตาลส้มๆเนี่ยมันลามไปถึงครึ่งตัวเลย โอเคครับ นี่ก็จะเป็นการยืนยันนะครับว่าเจ้างูเห่าชนิดนี้เนี่ยเป็นงูเห่าที่เวลาเราไปคุกคามเขามากๆเนี่ยเขาก็มีพฤติกรรมการพ่นพิษครับ แต่ ลักษณะการพ่นเนี่ยก็จะต่างจากงูเห่าพ่นพิษครับ คือถ้าเกิดใครถามว่าเป็นงูเห่าพ่นพิษแท้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราลองดูงูเห่าพ่นพิษแท้ๆกันนะครับว่าลักษณะการพ่นของเขาเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไร ตัวนี้ก็จะเป็นงูเห่าด่างพ่นพิษนะฮะ ก็คือจะเป็น หนึ่งในรูปแบบ1ใน3ชนิดนะครับของรูปแบบงูเห่าพ่นพิษสยามนะครับ นี่ฮะ ไม่รู้คุณเห็นหรือเปล่านะครับมันจะเป็น ละอองนะครับ นี่จะเป็นละอองของพิษนะฮะ ลองขยับมาดูที่นิ้วมือนะครับ นี่จะเป็นคราบของพิษที่ถูกพ่นนะครับฉีดออกมาจะเห็นว่ามันจะเป็นละอองฝอยเล็กมากๆนะครับ คือพิษเนี่ยเวลาถูกผิวหนังเนี่ยครับมันก็จะ ไม่ได้ ส่งผลให้เป็นอันตรายเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีอาการแพ้นะฮะก็เดี๋ยวก็ไปล้างออก โอเคครับหลังจากที่เราได้ทำการทดสอบกันคุณจะเห็นว่า งูเห่าภูเขาเนี่ยพิษที่พ่นออกมาเนี่ยมันจะอาจจะดูหนาๆนิดนึงต่างจากงูเห่าพ่นพิษครับที่เวลาออกมานี่เขาก็พร้อมที่จะพ่นเลยนะฮะพอเรามีการเข้าไปคุกคามนะครับเข้าไปกระตุ้นนะครับเขามีการพ่นออกมาเป็นสาย นะครับแล้วก็มีการพ่นได้ต่อเนื่องเท่าที่เรานับเมื่อกี้น่าจะ10 กว่ารอบในการพ่นนะครับแต่ว่างูเห่าภูเขาเนี่ยพ่นได้แค่ประมาณสัก3 รอบ 4 รอบก็รู้สึกว่าไม่อยากจะพ่นแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยโดยส่วนตัวคิดว่าเจ้างูเห่าภูเขาเนี่ยอาจจะเป็นงูเห่าที่ไม่ได้เป็นงูเห่าพ่นพิษแบบ ชนิดที่แบบเกิดมาเพื่อพ่นพิษไม่ใช่การพ่นพิษอาจจะเป็น เหมือนเป็น skill หนึ่งในการที่เพิ่มเข้ามาในการป้องกันตัวนะครับต่างจากงูเห่าพ่นพิษทั่วไปที่เขาสามารถพ่นได้ทันทีพ่นได้ต่อเนื่องแล้วก็พฤติกรรมเนี่ยมีความตั้งใจมากๆในการที่จะพ่น นะครับดังนั้นคำถามที่บอกว่ามันเป็นงูเห่าพ่นพิษชนิดที่เป็นพ่นพิษแท้จริงหรือไม่หรือว่ามันสามารถเอาไปจัดรวมกับกลุ่มงูเห่าพ่นพิษได้ไหมผมคิดว่ายังไม่น่าจะใช่นะครับมันก็จะมีความใกล้เคียงกับงูเห่าไทยมากกว่านะครับนี่ก็จะเป็นคำถามแรกคำถามต่อไป ในเมื่อมันเป็นคนละชนิดกันเราจะสามารถ ถ้าเกิดถูกมันกัดเนี่ยเราจะรักษาได้ยังไงในเมื่อมันไม่ใช่เซรุ่มของงูเห่าภูเขาก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เดิมทีเนี่ย อาจจะเคยมีคนถูกงูเห่าภูเขากัดก็ได้นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ไม่ได้แยกจากงูเห่าไทย นะครับแล้วก็อาจจะมีการรักษาแล้วก็ได้นะครับโดยส่วนตัวคิดว่าองค์ประกอบของพิษในงูเห่าเนี่ยมีความใกล้เคียงกันอย่างถ้าเกิดเราถูกงูเห่าพ่นพิษสยามกัดเราก็จะใช้เซรุ่มงูเห่าไทยนะครับเหมือนกันถ้าเกิดว่าถูกสุมาตรากัดก็จะใช้เซรุ่มงูเห่าไทยดังนั้นเบื้องต้นถ้าสมมติว่าเราถูกงูเห่าภูเขากัดเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะใช้เซรุ่มงูเห่าไทยรักษาได้นะครับซึ่งอาจจะมีการรักษาตามอาการนะครับเข้ามาประกอบด้วยครับตอนนี้นะครับทางซ้ายมือผมนะครับก็จะเป็นงูเห่าไทยนะครับที่เราพบกันเป็นปกตินะครับส่วนทางขวามือจะเป็นงูเห่าภูเขานะครับคือมีคำถามครับว่า งูเห่าภูเขาเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมว่าเกิดขึ้นจากเห่าไทยเนี่ยดันไปผสมข้ามสายพันธุ์กับงูเห่าพ่นพิษสยาม ตรงนี้ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับผมก็ได้ ใช้โอกาสนี้ในการอธิบายเลยนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยธรรมชาติเนี่ยเขาจะมีกลไกในการป้องกันการปนเปื้อนทางด้านพันธุกรรมทางด้านความหลากหลายอยู่แล้วนะครับอย่างงูเห่าไทยนะครับกับงูเห่าพ่นพิษเนี่ย มันจะมีลักษณะที่อยู่อาศัยเนี่ยที่มันแตกต่างกันพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยพื้นที่อยู่ห่างกันไม่เจอกันนะครับก็ป้องกันการข้ามสายพันธุ์ได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอตรงช่วงแนวคาบเกี่ยวนะครับไปเจอกันตรงนั้นนะครับมันก็ยังมีในเรื่องของ ช่วงฤดูกาลในการผสมพันธุ์ที่มันแตกต่างกันเป็นการป้องกันอีกระดับหนึ่ง นอกจากนั้นนะครับอวัยวะเพศในการสืบพันธุ์เนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันและถ้าสมมุติว่า เจ้างูเห่าไทยนะครับแล้วก็งูเห่าพ่นพิษสยามเนี่ย เขาฝ่าด่านอรหันต์นะฮะสามารถมาพบเจอกันจนได้ตัวหนึ่งอาจจะอยู่ในช่วงท้ายๆของการผสมพันธุ์อีกตัวอาจจะเพิ่งเริ่มเนี่ยแล้วบังเอิญเนี่ยมาผสมพันธุ์กัน นะครับก็เป็นเรื่องยากที่มันจะปฏิสนธิเป็นตัวหรือต่อให้เป็นตัวแล้วนะครับก็จะอยู่ในภาวะเป็นหมันนะครับเหมือนม้ากับลาเป็นล่อนั่นแหละครับนี่ก็จะเป็นอีกกลไกหนึ่งนะครับที่ธรรมชาติสร้างไว้เพื่อป้องกันการปนเปื้อนนะครับการผสมข้ามเผ่าพันธุ์กันมั่วซั่วนั่นเองครับ คำถามมีคำถามหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่างูเห่าภูเขาไปเจองูเห่าไทยเนี่ยมันจะผสมกันไหมก็ใช้หลักการเดียวกันกับที่อธิบายไปเบื้องต้นครับ ประเด็นต่อมานะครับก็มีคนสงสัยนะครับว่าเราทราบได้อย่างไรนะครับว่าเจ้างูเห่าชนิดนี้เนี่ยมันเป็นชนิดเดียวกันกับที่เพิ่งตีพิมพ์ว่าเป็นนาจาฟูซี่หรือว่างูเห่าภูเขา คือตอนที่แล้วผมอธิบายไปแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีทีมนักวิจัยชาวไทยที่ทำงูชนิดนี้เช่นกันแล้วก็ทำมาหลายปีแล้วด้วย แล้วตอนนี้ก็คือว่าเราก็พยายามส่งไปตีพิมพ์แต่ว่าถูก เขาเรียกว่าแนะนำมาให้ปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้มันสมบูรณ์มากขึ้น ในขณะที่เรากำลังแก้ไขอยู่ปรากฏว่าจู่ๆรายงานอีกฉบับนะครับของทางอีกทีมเนี่ยก็ได้ถูกตีพิมพ์ขึ้นมา ตรงนี้ผมถึงบอกว่ามันน่าเสียดายมันน่าเสียใจมากเพราะว่าเราพยายามทำกันหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ทุกคนก็ช่วยกันเต็มที่นะครับแต่ปรากฏว่า เขาถูกตีพิมพ์ก่อน นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆนะครับอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ก็กำลังมีการปรับนะครับเพื่อเป็นรายงานการแพร่กระจายแทน นะฮะดังนั้นถ้าใครสงสัยนะครับว่าเรารู้ได้ยังไงก็เพราะว่านักวิจัยเราก็ทำเช่นกันครับ ประเด็นต่อมามีหลายประเด็นมากเลยนะครับมีคนถามว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นชนิดเดียวกันกับงูเห่าดอกซ่านที่เพิ่งเป็นข่าวเมื่อไม่นานมานี้หรือเปล่า ต้องบอกว่าเป็นคนละชนิดกันครับงูเห่าดอกซ่านเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการอธิบาย ในตอนอื่นๆแล้วกันนะครับมันไม่ใช่เจ้างูเห่าภูเขาตัวนี้
ที่ใกล้เคียงที่สุดที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ มันมีโอกาสที่จะเป็นงูเห่าชนิดหนึ่งที่เป็นตำนานที่พวกเรานะครับเคยเรียกกันมาบ่อยครั้งนะครับ นั่นก็คืองูเห่าดงครับ คือจากลักษณะนะครับ ทั้งหมดของเจ้าตัวนี้นะครับ ลักษณะถิ่นที่อยู่อาศัยนะครับ มีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับ ว่าเจ้างูเห่าภูเขาเนี่ย อาจจะเคยมีชื่อเรียกมาก่อนว่าเป็นงูเห่าดงนั่นเอง ก็คืออาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าอยู่ตามภูเขานะครับ ตัวสีดำสนิทนะครับแบบที่คนเขาเคยเล่าต่อกันมานะฮะก็มีแนวโน้มสูงนะครับที่ งูเห่าดงอาจจะเป็นชื่อเรียกของงูเห่าภูเขา มาตั้งแต่สมัยก่อนนั่นเอง